อะไรสุดชู
ออกมายืนคีบก็ได้
มายืน
แล้วก็ออกไปยืนคีบด้านโน้นบ้างก็ได้ เอาหน้าใหม่หน้าใหม่
มา ตั้งยัง
คีบเดียวกับพวกโยม
ไม่
ไม่ภาษาใต้
ครับเดี๋ยว
เอาเชิญเชิญ
ไปที่ไมค์ก่อนนะ
ให้พี่เขาก่อนดิ
เดี๋ยว ให้
เดี๋ยวเขาดู
เดี๋ยวให้พี่ก็ดูก่อนนะ ดูก่อนเดี๋ยวผมขอเผยก่อนนะครับ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 16 นะครับ ที่ทาง คุณไมค์แล้วก็พรรคพวกได้มายื่นหนังสือถึงกรรมาธิการพิจารณานิรโทษกรรมนะครับ แล้วก็ให้ 112 เข้าไป ใน เป็นคดีการเมือง ซึ่งเราเห็นแล้วว่า ขัดต่อกฎหมายแล้วก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญและขัดต่อทุกสิ่ง ตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมา ไม่มีกฎหมายข้อไหนที่ระบุว่าคดีการเมืองมีอยู่ในประเทศไทยนะครับ มีแค่ปวิอาญา ปอาญา ป กฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ แค่นั้นนะครับ ส่วนการวางเพลิงการดูหมิ่นเหยียดหยามอะไรกันเนี่ย ก็จะเป็นกฎหมายในด้านอาญาหรือคดีแพ่งก็ว่ากันไปครับ ส่วนคดีการเมืองคุณจะมาเหมาว่าไปเผาโรค ไปเผานู่นเผานี่แล้วก็ไปด่าพระมหากษัตริย์ หรือไป ติเตียนพระมหากษัตริย์ หรือไปหมิ่นพระมหากษัตริย์ คนบอกว่าคดีการเมืองตรงนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เราก็เลยมาวันนี้เพื่อยื่นหนังสือคัดค้านนะครับคัดค้านต่อกรรมาธิการพรบนิรโทษกรรมนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ารับกฎหมายตัวนี้ไปเนี่ย มันจะเสี่ยงและเสียหายต่อ การดำเนินการของ ทางรัฐบาลเองประชาชนและทุกภาคส่วนกระทบหมดครับโอเคนะครับเดี๋ยวให้ท่านพูดต่อ
หมายถึงกฎหมายฉบับไหน
พรบนิรโทษกรรมครับ มันไม่เขาจะให้112มาเป็นคดีการเมือง
ต้องพูดว่าเป็น112ใช่ไหม
ครับ 112ครับ
จะได้เข้าใจ
มันจะมี112แล้วก็116แล้วก็
โอเคที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์
ใช่ที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศทั้งหมดเลยครับ ครับก็จะให้เอาไปไว้ในพรบนิรโทษกรรมทางการเมืองซึ่งมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วและไม่ควรที่จะทำนะครับ
โอเค
ยังไงก็พิจารณาต่อเดี๋ยวจะให้ทางพี่
เชิญก่อนเลยได้ผมตอบทีเดียว
สวัสดีครับผมเต้นะครับเต้อาชีวะนะครับ ก็มาพูดถึงน้องไม้นิดนึงนะเตือนสติกัน นะครับว่าคดีมาตรา112เนี่ยมันเป็นคดีอาญาเป็นคดีความมั่นคง นะครับแล้วสิ่งที่น้องๆทำเนี่ย มันเกิดความผิดแล้วความผิดมันเกิดขึ้นแล้วมันสู่ระบบศาลแล้ว ดังนั้นไปสู้ในศาล ถ้าคุณเป็นนักสู้ที่แท้จริงต้องไปสู้ในศาลตามกระบวนการ อย่าทำผิดแล้วมาขอ อภัยโทษหรือนิรโทษกรรมการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วย จะแดงจะเหลืองจะอะไรผมเห็นด้วยแต่112ไม่เกี่ยว มันไม่ใช่คดีทางการเมืองดังนั้นผมฝากพี่ ว่าสิ่งที่เขามายื่นเขาอยากเข้าเขาอยากให้112เข้าไปด้วย ผมไม่เห็นด้วย และมันไม่ใช่แค่ผมมันก็มีประชาชนอีกมากที่เขาไม่เห็นด้วยสิ่งที่เขาพูดบอกว่าเห็นหรือยังมาตรา112มันมีข้อบกพร่องข้อบกพร่องมันไม่ได้ยากเลยที่เราจะมอง เรามองง่ายๆถ้ามึง ขออนุญาตนะถ้าคุณไม่หมิ่น
ถอน
ถ้าคุณไม่หมิ่นคุณกลัวอะไรกับมาตรา112ถ้าคุณไม่ทำผิดคุณจะกลัวอะไรกับมาตรา112นะครับผมพูดสไตล์นี้นะครับท่าน ก็จะบอกกันง่ายๆว่าถ้าไม่กลัวถ้าไม่ทำชั่วก็อย่าไปกลัวกับมาตรานี้ พวกเราอยู่กันได้สังคมอยู่กันได้มานานแล้วมันเพิ่งจะมามีไม่นานนี้เอง แต่มันไม่ได้มีเพราะเด็กนะฮะเด็กๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นคนทำเองด้วยความบริสุทธิ์ใจเขา แต่มันมีผู้ใหญ่ที่เสี่ยมเขามีคนอยู่เบื้องหลังเขามุดอยู่ใต้กระโปรงของเด็กสั่งให้เด็กออกไป ทำให้มันเกิดความเสียหายคนที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดในมาตรา112ถ้านิรโทษกรรม กลับไปย้อนดูนักการเมืองที่ใครมีคดีนี้ติดตัวอยู่ผมฝากไว้ให้คิดครับครับ
ครับพี่ตามมาเลยคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ผมในฐานะเป็นตัวแทนนะครับของประธานที่ท่านยื่นมาคือท่านชูศักดิ์ ศิรินิล เป็นตัวแทนกรรมาธิการผมเป็นเลขาคณะกรรมาธิการชุดนี้ ก็เรียน 2-3 ประเด็นว่า หนังสือที่ยื่นไว้เนี่ยเราจะรับนะครับรับไว้นำเข้าสู่คณะกรรมาธิการ ต่อไป แต่ประเด็นที่ทางนี้เสนอขึ้นมาก็คือว่า ก็อยากจะเรียนว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับเป็นคณะกรรมาธิการที่ตั้งมาเพื่อศึกษา การ เสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมไม่ใช่เป็นคณะกรรมาธิการที่จะมายกร่างไม่ใช่เราศึกษา ทีนี้พอเราศึกษาแล้วเนี่ยนะครับเรากลไกของเราเนี่ยก็คือว่า เราก็ดูสภาพเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งเนี่ยมันมีหลายประเด็น นะครับแล้วเราก็เอาข้อมูลจาก ที่ทำการศึกษาไว้ประมาณ11ฉบับมาตรวจสอบดูว่าทำมายังไงยังไงยังไงนะครับมีอนุกรรมาธิการขึ้นมา2คณะคณะของผมนี่จบไปแล้วเป็นการศึกษาข้อมูลและสถิติของคดีที่เกี่ยวเนื่องกับทางการเมืองนะครับซึ่งตรงนี้เราพบว่านะครับจากเดิมเนี่ย มันมีฐานความผิดที่เกี่ยวที่หมายถึงว่าอิงมาทางการเมืองเนี่ยนะครับอยู่ 17 ฐานนะครับในการศึกษาเดิมที่ผ่านมาแล้วก็มีทางศูนย์ทนายนะครับก็มานำคดีเข้ามาก็มี112ที่ว่าเนี่ยเข้ามารวมอยู่ด้วยเป็น111 113แล้วก็112อะไรพวกนี้นะครับเราก็รวบรวมเข้ามาก็ไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นการปฏิเสธทั้งหมดนะครับก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาเพราะนี่เป็นข้อมูลและสถิติคดีนะครับที่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ แล้วก็ในนั้นเนี่ยเราปรับใหม่สุดท้ายเนี่ยในคณะที่แล้วเนี่ยมีการกำหนดไปว่า ขณะนี้มีอยู่ประมาณ25ฐานความผิดที่จะนำมาสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการชุดใหญ่ ที่จะเสนอต่อรัฐสภาว่ามันควรจะมีลักษณะเป็นยังไง มีคดีลักษณะไหนบ้างที่ควรจะนิรโทษไม่นิรโทษแล้วก็ ไปมีการตั้งคณะกรรมการผมสรุปก่อนในคณะชุดที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีการสรุปทำเป็นรายงานไว้แล้ว ข้อสรุปเราก็มีหลายอย่างเช่นคดีบางอย่างเนี่ย ที่เป็นจำนวนมากเป็นคดีที่เหมือนกับเป็นคดีรองๆเช่นความผิดเกี่ยวกับรถยนต์บ้างนะครับ การจราจรทางบกบ้างเป็นหลายหมื่นคดีหรือความผิดเกี่ยวกับเรื่องการไอ้พระราชบัญญัติ เกี่ยวกับความ ในช่วงของพระราชกำหนดนะครับ ที่ห้ามชุมนุมนะครับก็มีอยู่เป็นหลายหมื่น ซึ่งตรงนั้นแล้วก็ ในคณะนั้นเราสรุปไปประเด็นที่ท่านเสนอเมื่อกี้ว่า จากการตรวจสอบของเราเนี่ยนะครับของคณะกรรมการตั้งแต่มีการพิจารณาเกี่ยวกับ เรื่องนี้เรื่องการนิรโทษอะไรหรือว่าเรื่องความสมานฉันท์เนี่ยยังไม่เคยมี คณะกรรมการชุดไหน ที่เอา112มาพิจารณา เราก็เลยสรุปเป็นมีความเห็นว่า ลักษณะของความผิดของ112เนี่ยมีความ อ่อนยังมีความอ่อนไหวอยู่ แล้วข้อสรุปของคณะกรรมาธิการชุดที่แล้วอนุกรรมาธิการชุดแล้วมีความเห็นว่าและขณะนี้ก็ยังอ่อนไหวอยู่นี่ก็เสนอไปยังคณะกรรมการชุดใหญ่ตอนพิจารณาตรงนี้ก็ค้างเอาไว้ส่วนคณะอีกคณะหนึ่งขณะนี้วันนี้ก็พิจารณาอยู่คุณลอรี่เดี๋ยวจะได้ชี้แจงว่าชุดนี้ ออกมารวบรวมคดีที่เรารวบรวมมาได้เท่าที่รวบรวมได้นะครับ ซึ่งเป็นประมาณ 25 ฐานความผิดที่ว่านี้จะมาพิจารณากันว่า มีการจำแนกว่าเป็นลักษณะแบบอาจจะเป็น แบบ คดีหลักคดีรองหรืออะไรพวกนี้จะได้มีท่าทีว่าจะดำเนินการอย่างไร ส่วนที่ท่านพูดเมื่อกี้ก็มีการมาเสนอจริงว่าให้รวม 112 ด้วย แต่จนถึงขณะนี้คณะกรรมาธิการยังไม่ตัดสินอะไรใด ๆ เลยนะครับว่าจะรวมอะไรเอาอะไรเป็นคดีหลักคดีรองแล้วจะควรจะมีการดำเนินการอย่างไร แต่ที่เราได้ข้อสรุปแล้วก็คือว่าอย่างเช่นความผิดเล็กๆเนี่ยนะครับก็เสนอไปในคณะกรรมาธิการเช่นเราอาจจะเสนอต่อสภาให้เสนอไปยังรัฐบาลว่าอาจจะใช้อำนาจของ อัยการอาจจะถอนคดีที่ไม่มีประโยชน์คดีเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ออกไปเสียเพราะมันรุงรังนะครับประชาชนก็เดือดร้อนก็โดยสรุปก็คือขณะนี้ เรายังไม่ได้มีการพิจารณาเรื่อง 112 หรือคดีที่เกี่ยวกับ เรื่อง พระมหากษัตริย์หรืออะไรพวกนี้ที่เป็นความที่ท่านยืนยันว่าเป็นคดีความมั่นคงนะครับยังไม่ได้พิจารณาใดๆก็จะนำรวมไปพิจารณาเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ท่านเสนอมาข้อเรียกร้องก็จะถูกนำไปพิจารณาด้วยครับแล้วผมขออนุญาตให้ท่านลอรี่ได้ชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับที่คณะอีกคณะหนึ่งยังพิจารณาเชิญ
ก็ขอบคุณท่านนิกรนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับเหล่า ประชาชนนะครับที่มายื่นหนังสือตรงนี้ต้องบอกว่า มันเป็นความ สมดุลนะครับของการ แสดงสิทธิเสรีภาพนะครับเพราะว่าฝั่งคุณภัทรวดีก็ น้องมายเนี่ยก็มายื่นแล้วนะครับว่าให้รวม 112 สนับสนุนนะครับตรงนี้ก็เป็นกลุ่มประชาชนที่เห็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งก็ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีในระบอบประชาธิปไตยที่จะมีการค้านกัน แล้วก็เราในฐานะนะครับ กรรมาธิการศึกษาแนวทางอย่างที่ท่านนิกรบอกนะครับไม่ได้เป็นการตรา กฎหมายทันทีนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นรอบในการศึกษาแนวทาง เพราะฉะนั้นกรอบความคิดบางอย่างดีแล้วครับที่ได้ยื่นเข้ามาตรงนี้เพราะว่าเราก็จะได้เชฟ ว่าลักษณะหน้าตาสุดท้ายของพรบหน้าตาจะประมาณไหนนะครับแล้วก็ตะกี้ที่ท่านนิกรบอกนะครับมีอนุกรรมาธิการเนี่ย2ชุดนะครับ ชุดที่ท่านนิกรเป็นประธานและอาจารย์ยุทธพรนะครับเป็นประธานอยู่ซึ่งผมก็ประชุมอยู่แล้วก็ขออนุญาตลงมาแป๊บเดียวนะครับชุดแรกก็ท่านนิกรจะดูเรื่องของฐานความผิดเป็นหลักนะครับซึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถิตินะครับชุดที่2เป็นเรื่องของการจำแนกว่าคดีไหนเข้าข่ายไม่เข้าข่ายนะครับแล้วก็ เรื่อง 112 ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าในชุดคณะกรรมาธิการเราก็ยังมีความเห็น ที่แตกต่างนะครับแล้วก็เลยมีการสรุปไว้ในการประชุมครั้งที่ประมาณครั้งที่ 11 ว่ามันเป็นคดีที่มีความอ่อนไหวอาจจะมีการแยกออกไปพิจารณากันแบบนั้นนะครับเพื่อที่จะให้การทำงานเดินทางต่อไปได้เพราะว่าคดีบางคดีอย่างคดีพรกฉุกเฉินเนี่ยคิดเป็นประมาณ 72 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคดีทางการเมืองทั้งหมดนะครับและณวันนี้เนี่ย มันไม่ได้มีความจำเป็นแล้วเรียกว่าเป็นคดีที่ไม่ได้มีประโยชน์ต่อสาธารณะแล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันเกิดขึ้นในช่วง มีการม็อบแล้วก็มีโควิดนะครับซึ่งโรคระบาดดังกล่าวก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเป็นคดีลหุโทษที่พร้อมจะยอมกันได้ทั้งหมดทั้งประเทศนะครับซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์นะครับว่าทำไมเราถึงต้องมี การนิรโทษกรรมทางการเมืองเพราะเราต้องการที่จะสร้างความปรองดองที่เกิดขึ้นพอคดีบางคดีนะครับ มันอาจจะนิรโทษแล้วมันไปสร้างความขัดแย้งเปราะใหม่เราก็ต้องพิจารณาว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าผม ตะกี้ท่านนิกรบอกให้ลองบอกความเคลื่อนไหวนะครับก็จริงๆคดีม.112 เนี่ยนะครับพิจารณาแล้วเนี่ยก็มันจะมีความอ่อนไหวแล้วก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับเกี่ยวกับแนวทางนิรโทษกรรมหลายอย่างเพราะว่า1คือเรื่องของ ปริมาณและคุณภาพนะครับใน2แกนปริมาณเนี่ยม.112 ถ้าเราดูตามสถิติที่เกิดขึ้นนะครับจะมีอยู่ประมาณครับไม่ถึง 2% นะครับจากคดีโดยรวมทั้งหมดอันนี้สถิติถึงปี 2563 ประมาณ 1,200 กว่าคดีนะครับ ถ้ารวมถึง 2567 ก็น่าจะบวกไปอีกสัก 400-500 ผมจำตัวเลข เป๊ะๆไม่ได้นะครับส่วน ในเชิงของคุณภาพเนี่ยมันก็มีรายงานเยอะเพราะว่าเราต้องรับฟังข้อมูลจากทุกด้านนะครับรวมถึงรายงานสภาจากสำนักเลขาธิการสภาก็บอกว่า ม.112 นั้นเนี่ยอาจจะเป็นคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองจริง ให้ก่อการกระทำนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้เข้าข่ายเป็นคดีทางการเมือง ยกตัวอย่างเช่นนะครับมีคดีความผิดระหว่างความสัมพันธ์ไมตรีจิตระหว่างประเทศม.อาญาม.130 และ 135 คดีเนี้ยนะครับ ผู้เสียผลประโยชน์เนี่ยเป็นต่างชาตินะครับพอเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องคดีที่เกี่ยวกับทาง มูลเหตุทางการเมืองจริงแต่พอประเทศไทยนิรโทษเนี่ยเจ้าทุกข์อยู่ในส่วนอื่นแล้วเพราะฉะนั้นคดีบางคดีเนี่ยจูงใจทางการเมืองแต่มันไม่เข้าข่ายที่จะนิรโทษได้ม.112 ก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีความเปราะบางเพราะว่า ผู้เสียผลประโยชน์นั้นเป็นสำนักพระราชวังเป็นด้านบนไปแล้วซึ่งไม่ได้อยู่ในวงการการเมืองเพราะฉะนั้นอำนาจ ในอำนาจหน้าที่เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในขอบเขตที่ฝั่งนิติบัญญัติจะพิจารณาได้ขนาดนั้นอาจจะเป็นการอภัยโทษเป็นรายกรณีหรือเปล่าอันนี้คือผลศึกษาจาก รายงาน สภาชุดเก่าๆนะครับอันนี้มาเล่าให้ฟังเฉยๆ ซึ่งผมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วข้อมูลและข้อเสนอดังกล่าวรู้สึกว่าจะมีพูดถึง3คดีใช่ไหมครับก็คือคดีม.12 ม
ม .116 แล้วก็พรบคอม
.116 แล้วก็ พรบคอมพิวเตอร์
ม.14 วงเล็บ 3ครับ
14 วงเล็บ3นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็นำไปเป็นนำเสนอกรรมาธิการชุดใหญ่ต่อไปนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ที่ประชุมอยู่ตอนนี้ก็มีการ แยกนะครับว่าจำแนกว่าคดีใดควรจะต้องรวมซึ่ง อันนี้ก็อยู่ใน process ที่เราพยายามจะเร่งให้เร็วที่สุดเพราะว่าก็มีหลายฝ่ายที่เริ่มจะ คาดหวังว่าจะได้เห็นรูปร่างเร็วๆนี้ซึ่งก็คณะกรรมาธิการทุกคนก็ทำงานเต็มที่ครับขอบคุณครับ
ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่ง เนื้อในของ ชุดที่แล้วเนี่ยตรง recommendation หรือข้อสังเกตที่นำเสนอข้อเสนอแนะเนี่ย เราเสนอแนะไปด้วยว่าการพิจารณาฐานความผิดใดเนี่ยนะครับ ให้พิจารณาผลกระทบที่จะตามมาด้วย นะครับทั้งบวกและลบ หมายความว่าเช่น ในกรณีของพรบฉุกเฉินเนี่ย ตั้งแต่ช่วงปี 63 นี่ 70,000 กว่ากรณีแล้วก็มันก็การไปร่วมชุมนุมตอนที่มีโควิดเท่านั้นมันเป็นการเป้าหมายคือเพื่อป้องกันนะครับป้องกันการระบาดของเชื้อนะครับแล้วก็เรื่องโรคติดต่อด้วยแต่พอมาถึงตอนนี้แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่อใครเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีพวกนี้ควรจะถอนไปนี่เราพิจารณาทั้งจำนวนของคดีด้วยและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมาจากการนิรโทษตรงนั้นเนี่ยที่ท่านมาเสนอก็คือผลกระทบก็คือท่านไม่เห็นด้วยนะครับว่าจะเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นอะไรขึ้นก็ตามที่ว่านั่นเป็นเรื่องหนึ่งแล้วก็ผมเรียนว่าดังนั้นเนี่ยในการพิจารณาเนี่ยนะครับในสัปดาห์ที่จะถึงวันพฤหัสหน้าเนี่ยกรอบที่เรามีแล้วก็คือมีการพิจารณาเรื่อง การแยก จำแนกของชุดอาจารย์ยุทธพรในสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจะพิจารณาเรื่องเห็นว่ากำลังพิจารณาอยู่ ว่าควรจะมีคณะกรรมการไหมตรงนี้ทางคณะกรรมาธิการเสนอได้ต่อสภาว่าถ้าจะออกกฎหมายเนี่ยควรจะมีคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาด้วยไหมคือไม่ใช่ว่าเข้านี่แล้วก็มันเพราะว่าความผิดตรงนี้ที่เราพิจารณามันตั้งแต่ปี 48 จนถึงปัจจุบันเนี่ย19 ปีแล้วมันยาวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีมันเกิดมันไม่ใช่ 66/23 ที่เพี้ยเดียวจบไปในระหว่างนั้นมันยาวนานเพราะฉะนั้นรูปแบบของคดีหรือรูปแบบความผิดหรือรูปแบบผลกระทบเนี่ยมันต่างไปเยอะมากเหมือนตอนหลังมีกรณีคอมพิวเตอร์ขึ้นมาบางคนก็ปืนลั่นบ้างก็ไปส่งต่อโดยไม่รู้บ้างอะไรมันหลายเรื่องดังนั้นผมเรียนว่า ในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะพิจารณาเรื่อง เกี่ยวกับ นิยามนะครับเรื่อง แรงจูงใจทางการเมืองคืออะไรให้มันชัดเราได้เงาๆแล้วก็จะได้ชัดเสียระยะเวลาพิจารณาไปแล้วตั้งแต่ 48 จนถึงปัจจุบัน แล้วก็คณะกรรมการจะมีหรือไม่แล้วก็จะรับพิจารณาเรื่องนี้เรื่องที่จะสรุปกันของอาจารย์ยุทธพรว่าจำแนกแล้วเป็นยังไงฟังว่าจะมีอย่างหลักแล้วก็คดีหลักนะครับความผิดอย่างรองเป็นฐานความผิดอย่างรองแล้วก็จะได้พิจารณาหลังจากนั้นเนี่ย ประมาณสัก ก็คิดว่าจะเสร็จประมาณสักกรกฎาคือต่อจากนี้กรรมาธิการชุดนี้ ตอนนี้เรา ชุดใหญ่ประชุมสัปดาห์เว้นสัปดาห์แต่ต่อจากนี้จะประชุมทุกสัปดาห์แล้วทุกพฤหัสต้องการจะเร่ง แล้วก็เป้าหมายก็คือเราจะเสนอสภาเนี่ยประมาณน่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะครับที่ตั้งแผนระยะเวลาผมเป็นเลขาเนี่ยผมกำหนดต้องเป็นคนกำหนดแผนตรงนี้ก็จะได้เสนอแล้วในนั้นเนี่ยจะมีข้อเสนอของคณะกรรมาธิการว่าเป็นยังไงศึกษาแล้วเป็นยังไง แล้วถ้าจะยกร่างกฎหมายมันควรจะเป็นยังไงบ้างแต่ผมไม่คิดว่า ทางเราจะยกร่างกันเอง แต่ถ้ายกร่างกันเองก็เป็นร่างกลางที่ว่าเหมือนมีหลักการและเหตุผลให้แต่ว่าเราคงไม่ยกเพราะว่าก็แล้วแต่พรรคใครพรรคมันไปเสนอไปตามความเห็นของแต่ละพรรคก็แล้วกันเพราะว่าจุดยืนของแต่ละพรรคเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่เหมือนกันของรวมไทยสร้างชาติก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ ของทางเพื่อไทยของใครก็จะไม่เหมือนกันก็เอาตามสะดวกตามหลักการของแต่ละพรรคก็ประมาณนี้ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มายื่นหนังสือในวันนี้
ก็ยังไงก็ฝากนะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และระบอบการปกครองครับ พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ
ครับ ครับ
เราไม่ควรที่จะ นำมาปะปนกับการเมืองนะครับ
ครับ
คนอยากจะเผาอยากจะด่านายกลุงตู่อยากจะด่าทักษิณอยากจะด่าไอ้พิธาธนาธรอยากด่าด่าไปครับ อยากประท้วงต้องไปแต่พระมหากษัตริย์และราชวงศ์ มันไม่เกี่ยวข้องเขาไม่เกี่ยวข้องการเมือง นั่นคือความมั่นคงสูงสุดของรัฐ
ครับ
อย่าเหมามาเป็นการเมืองนะครับ
ครับ
เหมามาเนี่ย เราไม่ยอมแน่นอน
ครับ
นะครับ
นะครับ
ก็ฝากไว้ตรงนี้ส่วนเรื่องอื่นคุณฉุกเฉินพรกฉุกเฉินพาพอนั่นน่ะเอาเถอะอยากจะนิรโทษก็นิรโทษไปเราไม่ว่าครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านมีคำถามไหม ไม่น่าจะมีมั้งเพราะอธิบายชัดเจนไปแล้วครับขอบคุณมากครับไปประชุมกันต่อ
วิ่งกับตาม
ครับคุณผู้ชมทาง Top News ออนไลน์ที่ชมสดทั้ง2แอปนะ ก็เป็นการยื่นหนังสือของ ทางกลุ่มราชภักดีแล้วก็คปปส.นะครับแล้วก็ ทางคุณเต้มาด้วยนะครับมีการยื่นหนังสือในเรื่องของ กรรมาธิการเรื่องของมาตรา112แล้วก็114แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของ คุณมายเนี่ยมีการมายื่นหนังสือให้นำข้อมูลดังกล่าวนะครับไปรวมกับอยู่ในขั้นตอนของนิรโทษกรรมขณะเดียวกันเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับทางคุณนิกรเนี่ย ลงมารับหนังสือแล้วก็จะเข้าไปคุยในส่วนของ เรียกว่าคณะ นะครับทำงานที่อยู่ในส่วนของการหารือนะครับหาข้อกำหนดช่วงที่ศึกษาเกี่ยวกับมาตรา112กันอยู่นะครับนี่ฮะนี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภานะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้านะครับในช่วงเย็นๆนะฮะเดี๋ยวจะไปดูหมายข่าวก่อนนะฮะเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงจะไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกข้อความที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมข่าว Top News ออนไลน์